เอาละสวัสดีนะครับทุกคนกลับมาอีกครั้งกับ Channel PunzaHoney นะครับ อยู่กันอีกครั้งนึงกับเกม bloon td ภาค หก นะครับผม จากคราวก่อนที่เราได้เล่น Advanced Challenge ไปนะ ซึ่งอันนี้ก็ค่อนข้างที่จะหนักหัวนิดนึง แต่สุดท้ายเราก็หาวิธีการเจอนั่นเอง วันนี้ก็ Co-op Daily Challenge ครับผม ชื่อด่านอะไรผมขอไม่อ่านแล้วกัน มันเป็นชื่อของเขาเราจะไม่ยุ่งกด go ไปเลย แน่นอนวันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวครับ ผมก็ลากปะทูกับไอซ์มาร่วมการลุยในครั้งนี้เช่นเดิมครับผม สวัสดีทั้งคู่
สวัสดี
สวัสดีครับ ปันนี่ฮันซ่า
โอเค น่ารักมาก
ตอนนี้ฮันจ้ะ
เออ <coughs> มา กดเข้ามาเลย ที วาย ซี เอฟ เอ็ม จี นะครับ เดี๋ยวดูก่อนว่าด่านนี้มันให้ให้เล่นกันยังไง เพราะว่ามันมี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันมีกรอบแปลกๆอยู่
มันใช้อ๋อได้แค่พื้นที่
อุ้ยเดี๋ยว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  การวางด่านนี้มันมันแปลกๆอยู่หน่อย
ขอขอดูขอดูแป๊บนึงขอดู
แล้วใครจะวางตรงไหนอะ
ขอดูก่อน
บอกเลยนะใครได้อันที่สองอะ
โอ้โห
นรกแน่เลย
โอ้ไงล่ะ
<laughs> ใครได้อันที่สองอะ
โอ้ไงล่ะ
ไปลุยกันเถอะ
เออโหวางแต่ในน้ำ เดี๋ยวลากไปกินในน้ำได้ปะวะ
ก็ปกติเนี่ย
ได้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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนทุกคนเริ่มมาวาง hero
โอ้โห
ไอ เออ
พื้นที่กูยังใหญ่
ไม่ข้างล่างอ่ะทุกคนวางได้ใช่ไหมล่ะข้างล่างเก็บไว้ก่อนนะมันไกลสุดเดี๋ยวข้างล่างเนี่ยเราจะ
อ๋อ
spam sniper กัน
เออ
ผมขอวาง hero ก่อนแล้วกัน
ถ้าฉันเลือกอะไรได้ไหม
ไม่รู้จะบอกยังไงอ่ะอยากให้อยากให้ปะทูวาง
ไม่ได้
hero ตรงนี้มากเลยอะ
ตรงนี้มันเรียกว่าตรงไหน
ตรงที่มันเลื้อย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 แล้วอยู่บนสุดอะ
เลื้อยเลื้อยเนี่ยเขาเล็งอยู่ไอ้เลื้อยหยักหยักข้างบนเนี่ย
เออเอาเอาเลื้อยเอาเลื้อยอยากไป
แต่ว่ามัน
วางอะไรก่อนดีวะ
ตัวเดียวปะวะ
เอา hero ก่อนไหนเพิ่มเลเวลก่อน เอาเลื้อยเลื้อยเลื้อยวางกันก่อน
พยายาม ว่ามัน
ไอ้ไอ้วาง
จะได้สองตัวปะ
hero ตรงไหนได้บ้าง
วะ
ไอ้วางตรง
<coughs>
ไอ้ไอ้ไอ้วางตรงไอ้ไอ้ตรงเนี้ย ไม่เออก็ได้
Are you kidding me?
ก็ได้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 ตรงนั้นได้อยู่ โอเค ผมวางตรงนี้ โอเค hero สามตัวเพราะฉะนั้นการต่อสู้เบื้องต้นน่าจะดีลุยกันเถอะ
อืม
hero ผมจะปรับเป็น strong นะครับ
แล้วก็ปรับเป็นสไตล์เหมือนกัน
และไอ้ปรับ first
ไม่ปรับ
คนคนยิงเก็บก็ไม่ต้องปรับมันก็ first ไง
<laughs>
เขาน่าจะต้องเล่นในน้ำว่ะน้ำเยอะเชีย
ก็ลงไปเล่นดิ
อืม
ลงลากไปกินในน้ำ
ก็ได้แต่มันมองไม่เห็นพังตัวนะ
ลากเรือไปเล่นในน้
ไอ้ spam sniper ได้ไหม
ำอ่า
ได้งานถนัดเลยชอบ
อ่า sniper ก็เล่นสายเนี่ยบนกับกลางนั่นแหละ
อืม
อืมขายปกติ
แต่ประตูเน้น
เป็นสายแชปเนลเดีย
ลงอะไรดีวะ
คือช่องประตูวางมัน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 ไม่ได้อะ
ลงอะไรดีวะ
มันน้อยมากอะช่องที่ประตูวางได้
<coughs>
แต่นี้ไม่มีการเงินนะเพราะฉะนั้นก็
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
อ่าหาเงิน
เออ
เพทูวิน
กันเอง หาหาเงิน
เพ
ผมไม่
กันเองด่านนี้
ทูวิน
อือหือ
ผมจะเน้น wizard
อ๋อวาง วางฟาร์มไม่ได้เหรอ
<coughs> ใช่กำลังกำลังจะเล็งวิสาดอยู่ มันวางขยักขยักตรงนี้ด้วยไม่ได้
แล้วไม่ใช้ไม่ใช้
อ่ะ เอ้ยเอ้ย
น้ำให้เป็นประโยชน์หรอ
นี่อ้าว
มาทำอะไรทำไมไม่ไปวางตรงร่องนั้นล่ะ
<laughs> เออมันวางตรงนี้ได้แค่นั้นน่ะข้างคุณซิ
ก็ไปวางในร่องนั่นไงเฮ้ยหรือว่าร่องนั้นมันของเราเหรอ
ไม่ได้วางไม่ได้
ร่องนั่นของเราเหรอ
ลืมแล้ว
วางได้ไอ้
ร่องไหน
ร่อง
ร่องสะพานใช่ไหม
ไม่ใช่ร่องสะพานก็ควินซี่อยู่ร่องแบบนั้นนะเอาเป็นว่าเห็น wizard เราใช่ไหม
อ๋ออ๋อร่องบนใช่ไหม
ก็ขวาไปร่องหนึ่งอะ แต่
อ่าอ่า
แล้วแต่
หาละ
อืมไม่ทันละ มั่ง
จะเอาไฟมาเผาเนี่ย
ใช่จะเอาไฟเผาเหมือนกัน แต่ว่าสี ม่วงนี่นะสิจะเป็นปัญหา ตอนแรกถ้าด่านเนี้ยมันไม่ให้เราวางตัวแบบนี้กันนะไอ้ตรงร่องต่างๆอ่ะในตอนสตาร์ทอ่ะจะให้วางควินซี่กันคนละร่องเลย แล้วก็ wizard ต่อแล้วก็ sniper อยู่ข้างหลังคือแบบมัน perfect มากเพราะว่าควินซี่จะตีสีม่วงให้ พอมันออกมา wizard ก็จะเผาให้ ตัวใหญ่ๆก็จะโดน sniper ยิงคือจบด่านนี้ตัวที่คน spam คือ wizard กับ sniper แค่สองตัว
<coughs>
All right.
เดี๋ยว เล่นเรือ
level up พร้อมกัน
You want some?
อยากได้เรือ
ถ้าไม่เล่นเรือเนี่ยไม่จะเล่นอะไรแล้ว
เนี่ยผมวางเรือโอ้ยผมวางเรือได้หนึ่งตัว
ไม่วางเรือไม่จะวางอะไรแล้วตอนนี้
เดี๋ยวค่อยแล้วกันเอา wizard
แต่ว่า ช้าไม่ได้ด้วย
ด่านนี้ถ้าอยากจะไปด่านร้อยอ่ะต้อง spam ทั้ง sniper กับ wizard ให้ เยอะจริงๆ
วิสาได้แค่สายกลางเป็นฟินิกซ์อืมไม่น่าซื้อได้
สายกลางมันก็เก่ง ลองเก็บเงินดูอาจจะได้ก็ได้
<coughs> ห้าหมื่นเลยนะ
ไอ้ควินซี่ดูเหงาเนาะ
อืมไม่เป็นไรหรอกมัน ให้มันว่างไปนั่นแหละ
ไม่หลุดไปก็ดีละ ไม่หลุดไปมันก็น่าจะดีใจนะ
เฮ้ยเฮ้ยเลียนแบบเหรอ
ใครก่อนใครก่อน
กดก่อนแน่นอนผมอะ เออเฮ้ย ไอ
You want some?
อืม
What?
โอเคตกใจนึกว่าไอซื้อเลเวล hero อย่าแล้วสีม่วง
เกิน
มีคนเลียนแบบสายผมครับ
แล้วมันไปสายอื่นได้ไหมล่ะ
โอเคยอม เดี๋ยวอัพ Monkey Sense ต่อเท่านี้การป้องกันพรางตัวของเราก็ สมบูรณ์ ผมอัพก่อนชัดเจนเมื่อกี้ขอโทษด้วยนะ ขอโทษขอโทษขอโทษพอดีมือมันเร็วมาก ถ้ามี sniper เราก็จะสามารถสู้กับไอ้พวกเรือบินได้โอเค เดี๋ยวไอ้
อ๋อ
ต้องอัพเน้นสายบนไปก่อนดีกว่าถ้าเน้นจำนวนเดี๋ยวมันสู้ไม่ไหว
อืม ไม่ว่าว่าจะเอาแค่สามตัวเนี่ยแหละแค่นี้แหละ
อือฮึ
เขาจะลงบาคาเนียแล้วนะ
อย่าพึ่งให้ผมลงก่อน
อ้าว
มีงี้ด้วย
คือมันวางได้ตัวเดียวเข้าใจป่ะช่องที่มีอ่ะมันวางได้แค่หนึ่งตัวและตัวนี้คือตัวเดียวเท่านั้นที่วางได้ เพราะฉะนั้นขอวางก่อน
เขาก็วางทับไม่ได้อยู่ดีปะวะ
เดี๋ยวโอสกิดหน่อย
จะวางไหนก็วางไป
พี่ พี่จะสะกิดอีกแล้วเหรอ
เลียวในทัศน์นะ
อืม
อืม
ทูดูเรือของเราซะก่อนเรือเรามีชื่อนะ
อืม
ไอพี่โอไนทัศ
ชื่อของตัวเรือเราอะชื่อแจ็คสเปโร่
แต่โลอ่ะ
เดี๋ยวเป็นสาย pirate กำลังจะด่านสี่สิบ เราจะป้องกันได้หรือเปล่า
อืมอืม
เอ่อพยายามอย่าเล่นตัวที่ ที่ไม่ได้พูดมานะก็คือว่าเล่นแค่
อืม
wizard กับ snipe พอ เรือเนี่ยอนุโลมเพราะแต่ต้องเล่นเป็นสายกลางเท่านั้นนะลากกินในน้ำอย่างเดียวนะ
มันมันมันก็ได้กลางเท่านั้นแหละ
สายบนจริงๆมันก็เล่นได้แต่ว่ามันพอมันมองไม่เห็นพรางตัวมัน มัน นั่นแหละมันไม่ค่อยโอเท่าไหร่
ดูสิไปเล่นแต่สายล่างเงินกับสายกลาง
อืม sniper ของไอระดับเริ่มเพิ่มเติมขึ้นน่ากลัว
แต่ได้สายกลางมันน่าจะอัพได้อีกเลเวลหนึ่งมันจะดีมากเลย
ใช่เพราะฉะนั้นอ่ะพออัพไม่ได้อ่ะตัวนี้จะเป็นตัวเน้นยิงเรือบินอย่างเดียวเลย แต่ถ้าถ้าจะให้แบบว่าสแปมแบบดีจริงๆอ่ะคือไอ้ตำแหน่งไอ้มันไกลไงเพราะฉะนั้นมันควรเป็น snipe แต่จริงๆตัวที่ดีอ่ะมันคือวิสาเพราะวิสาเก่งจริง แต่วิสามีข้อเสียอย่างที่รู้ๆกันสีม่วงมาทีนี่คือไฟดับอ่ะไฟที่มันจุดอยู่ดับหมดเลย แฮ่ ความแข็งแกร่งของวิสาเริ่มเพิ่มพลังมา
เอาจริงนี่ทุกวันนี้ยังจำไม่ได้เลยว่าตัวไหนยิงตัวไหนไม่ได้บ้าง
ถามมาได้เลยเดี๋ยวบอกให้
เขาก็จำไม่ได้หรอก
เออ เล่นมา
รู้แค่ว่า sniper ยิงได้ทุกตัวแค่นั้นนะ
โอเค
<laughs> จำได้แค่นี้ แล้วก็
มาเอางี้อธิบายง่ายๆให้
จะเล่นอะไรก็เปิดดูเอาอ่านเอา
ดาร์ตมังกี้อ่ะ
เกมเนี้ยมันจะมีตัวพิเศษอยู่ไม่กี่ตัว เช่นตัวสีม่วง
อืม
สีดำ สีขาว เหล็ก
อืม
พรางตัวมีประมาณนี้แหละ ประมาณนี้แค่นี้มีแค่นี้ที่เป็นตัวพิเศษนะ
อืม
สีม่วงอ่ะ
อืม
ถ้าเราเอาพวกเวทมนต์ยิงอ่ะ มันจะไม่ได้ คือมองมอง sense มอง sense สไนสไนมันยิงด้วยกระสุน มันไม่ใช่เวทใช่ไหม
อืม
อ่า ไอพวกไฟต่างๆอ่ะ หรือว่าไฟฟ้าช็อตเปรี้ย หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย พวกเวทอ่ะ สีม่วงมันจะป้องกันได้หมดเลย สี
ตอนนี้
เวท
ขาวมันจะไม่โดนน้ำแข็ง สีดำมันจะไม่โดนระเบิด
ตอนนี้เล่นตาม ตามคำสั่งพี่ปั่นอย่างเดียว
ฮะ
เล่นตามคำสั่ง
สีม่วงคือเวทว่างั้น
อ่า สีม่วงเวท มันจะพิเศษนานๆทีเราจะกังวล
กันเวท
เพราะว่าบางคนไม่ได้สนใจแบบพวกนั้นอยู่แล้วอะบางคนชอบเล่นแบบ sniper ชอบเล่นนินจา เพราะฉะนั้นเวทเขาก็เลยแบบฮะมันมีด้วยเหรอ ลองเล่นเวท
พูดไงชอบ sniper
เออ ลองเล่นเวทตรงๆอ่ะจะรู้เลย เดี๋ยวโดนไอ้เจ้านี่เล่น เอาละ เดี๋ยวจะอัปเกรด นี่ไง summon Phoenix ปทูบัคเนียอัพสายบนด้วยสิ ตีโหดขึ้นเยอะเลยนะ อืม
อะจะเอาไปอัพวิสาดก่อนไงให้เป็นดราก้อนบรี
จริงๆอ่ะ ถ้าเราคิดจะเล่นไปถึงแค่ด่านหกสิบอ่ะ ไม่ต้องแบบเล่นตามที่ผมบอกก็ได้แบบ เอ้ย เน้นแค่ wizard กับ snipe นะ
เราเล่นด่านร้อยอยู่แล้ว
เออ แต่ถ้าไปด่านร้อยอ่ะ มันต้องมีไม่งั้นโอ้ยลงทุนกับ Bomb Shooter ไปอย่างเต็มที่เลย Bomb Shooter Bomb Shooter สุดท้าย ดี ดี ที มาวิ่งวิวไม่มีใครยิงได้ออกไปเลยจบ แพ้แบบแพ้แบบ เออเอออ่ะอย่างนั้นไม่เอา มันไม่ cool โอเค wizard ตัวนี้เจ๋งมาก จะลองเก็บเงินเพื่อซื้อ tier ห้าดูนะ ถ้ามันได้นะ เฮ้ย ลืมดูกดด่านนี้เลยอ่ะ มันมีอะไรพิเศษปะจบธรรมดาสุดๆหรือว่าแบบกด skill ได้เรื่อยๆ อะไรอย่างเงี้ย มีคนลากไปกินในน้ำแล้วหนึ่ง
แล้วอย่างงามเลย
มันต้องสแปมเยอะๆ
ได้ ไปโลก ลำที่สอง
โอเค แต่เราไม่เน้นไม่อยากให้ปลาทูเน้นเรือนะ
ที่สองที่สอง แต่มันไปที่ห้าไม่ได้
ถ้าจะเน้นเรือเน้น wizard หรือว่า sniper จะสวยกว่า
ไปที่ห้าไม่ได้
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
เซ็ง
sniper เน้นให้
อืม
มีที่ยืนเนี่ยเดี๋ยวยืนหลบต้นไม้จะยิงโดนไหม
จุดที่ปลาทูวางได้อะมันจะมีช่อง
ยืนไหวปะ
มันจะมีช่องตรงข้ามแม่น้ำอ่ะ เห็นนะ
ใช่ช่องนั้นแหละ
เออตรงนั้นอะ wizard เหมาะเลย เหมาะอยู่ ตอนนี้จะพยายามเก็บเงินไปซื้อ tier ห้านะครับ ถ้า ถ้าเก็บถึงนะ เฮ้ยแต่จริงๆมันก็มีวิธีนึงนี่ จูเลนเจอร์จูเลนเจอร์เอาเงินมา ไม่ล้อเล่น รวมพลังกันเนี่ยเขาเรียกว่าต้องรวมพลังกัน
มันจบเร็วจังอะ
ก็ถึงหกสิบเองไง
มันหกสิบไง
เดี๋ยวพอด่านหกสิบมาปะทูลากกิน
ง่ายจัง
อุ้ยได้รางวัล tier สามแฮะ เจ๋ง ได้ดูวิ tier สาม ใช้ได้ แย่แล้วสีม่วงมา
ที่เขาลาก กินตัวใหญ่มันก็เลยหายไปเลย
ใช่ สบายเลย
แต่ว่าเดี๋ยวหลังจากเนี้ยจะเริ่มไม่ค่อยมีประโยชน์ละ
เฮ้ย มี ใครบอกไม่มี
ก็ก็มีอยู่บ้าง
รอกินตอนที่แบบเป็น เรือบินสีแดงที่เสริมเหล็กอ่ะ กินมันทิ้งไปเลย
เออนั่นแหละเน้นเน้นตัวแบบ
รอกินตอนที่เป็นไก่
ฮะฮึฮะฮึฮะฮึไอไอไอ
เออเออ เออคุณซี่ได้ยิงแล้ว
ปะทูไปป้องกันเอาวิสาไปวางไว้ตรงที่เราบอก
อ่าโอเคเดี๋ยววิสาดลงก่อน
พอเจอกองเซรามิกมานี่ทำเอาเวอร์เหมือนกันนะ เออทำไมเราไม่กด skill ควินซี่อ่ะก็ไม่รู้ทำไมผมไม่กด skill ของวิสาด้วยก็ไม่รู้
ตื่นเต้นอยู่
อืมทำให้เรารู้เลยนะ ถ้าเราเจอกองเซรามิกมาอย่างนั้นอีกอะ เราอาจจะ
กำลังโลกอยู่
ตัวแตก แล้วผมเดาว่าผมไม่สามารถที่จะซื้อ
โลกอยู่
tier สูงได้หรอก มันเกินกำลังของ ผู้ชายตัวเล็กๆคนนี้
คือทุกคนเงียบ <laughs> ไม่มีใคร react อะไรเลย
คอม
ฮะ
โนคอมเมนต์คำว่าผู้ชายตัวเล็ก
อืมไม่อยากจะตอบอะไร
ก็ลิงไง
ทุกคนเงียบ
ก็ลิงตัวเล็กๆไง
ไม่มีใคร ไม่มีใคร react อะไรเลยอะ
ไม่อยากจะตอบอะไร
เฮ้อ หน่อยแน่ฝากไว้ก่อน เดี๋ยวต้องเพิ่มวิสาเข้าไปตามร่องฟันต่างๆ จะจุดไฟเผาให้ยับ ยิ่งมีไฟจุดเยอะก็ยิ่งฆ่าเซรามิกได้ดี ร้อนละสิ แต่ไม่ไม่น่า รู้สึกว่ายากที่จะไปถึงร้อยจัง
เพราะมันไม่ค่อยมี tier สูงอะ
อืม
บวกกับไม่มีเงินด้วย
<laughs> ดูชีวิตมันดูแบบเศร้าๆไงไม่รู้ เศร้าหมองอะ ชีวิตเศร้าหมองไงไม่รู้
อืม
ได้อยู่แหละมั้งแต่ว่า ดี ดี ที อ่ะน่ากลัว
เราหยุดมันไม่ได้เลย
ใช่ถ้าเราหยุดมันไม่ได้เราต้องให้มันโดนความร้อนตลอดเส้นทางแล้วเผามันให้ละลายไปเลย เหมือนอย่างที่มันกำลังโดนอยู่ตรงนี้นะพอมันมามันก็โดนไฟ ร้อนแรง
อืม ไปไปเผาต่อเผาต่ออ่ะอีกตัว
แต่ถ้ามันเอาสีม่วงมา ไม่ร้อนแรงนะเรา น่าจะอ้วกแตกกันอยู่
อ่ะอีกตัวไปช่วยกันเผา
เอ อจัดไป เฮ้ยวางไฟจุดที่ดีด้วยจะได้ คือมันจะมีบางทีที่แบบว่าตัวไฟมัน มันจุดทับกันอะ
เผาทับอ่ะเข้าใจ
อย่าคิดว่า damage คูณสองนะแบบว่าอุ๊ยร้อนร้อนยิ่งขึ้นไปอีกไม่ไม่ไม่ มันก็เท่าเดิมของมันนั่นแหละ อ่า
ไอ้ครูดาวอ่ะ ครูดาวอ่ะ
ไม่ซีเรียสขนาดนั้น ด่านเจ็ดสิบแปดกำลังจะมาเฮ้ยหรือเจ็ดสิบหกนะ รอดูไปก่อนแล้วกัน น่าจะเจ็ดสิบหกด่านในที่แบบใครๆก็รู้ ใช่ไหมครับ
ไม่รู้
ไม่รู้
ครับผม
เงิบเลย
อืม
คนเล่นนะใครๆก็รู้
เงิบ
ไม่รู้ไม่เคยจำ
เจ็ดสิบหกกองเซรามิกแบบมหาศาลน่ะ
ก็มาดีครับ
ก็มาสิครับอ้วกแตกกันหมด รอกด Phoenix เลยเนี่ย
สกิลควินซี่ก็มีโห
โอ้โหควินซี่ยิงเซรามิกเลเวลมันมหาศาลขนาดนั้นแล้วมันเก่งสุดยอดขนาดนั้นเลยมั้ง
เก่งมาก
โอเคโอเคโอเค ได้ก็ได้กัน ด่านต่อไป
Easy
ๆมา
เฮ้ยมัน easy มันโดนไฟเผา
อีจี้อะโหไม่ทันได้ โอ้ควินซี่ไม่ได้ยิงเลย
<laughs> กด Phoenix มาคือเงิบเลยง่ายไป
คุณซี่กูตอนนี้เจ็ดสิบเจ็ดด่านยิงไปร้อยร้อยยี่สิบเอ็ด
โอ้
damage
<laughs> น่ารัก
Yes.
อืม
วิสาที่อยู่ข้างหน้าน่าทำ damage เยอะ
สี่หมื่นอะ
เพราะมันมันพ่นตลอดเวลาเฮ้ยมี
ตัวแรกเจ็ดหมื่น
sniper มาสองตัวก็เยอะอยู่
เออแต่ sniper ตัวแรกๆก็เยอะน่าจะเยอะอยู่นะ
เฮ้ย โดนไฟเผาตลอดเส้นทางอะ ร้อนบอกเลยมันร้อน คือมันจุดวางมันน้อยมากเลยอะด่านเนี้ย จุดวางมันทุเรศอะ แบบวางตรงนี้สิวางตรงนี้สิคือ
ตรงสะพานนี้คือวางอะไรไม่ได้เลยใช่ปะ
ไม่ได้สะพานเป็น
ทางทางวิ่งมันวางง่ายไงอะโกงไว้
เป็นถนน
โอ้ เออว่ะมันคือทางวิ่งมันนี่ว่ะ
เอ้า
สีม่วง
เฮ้ยเฮ้ย
สีม่วงสีม่วง
มันไม่ใช่ม่วง มันเคยม่วง
ตอนแรกเห็นเห็นเป็นม่วง
มันเคยม่วง
ไอเห็นแดงๆกดก่อนแล้ว
จริงๆปล่อยมาก็ได้แดงๆมันก็ทำอะไรเราไม่ได้
ไอเห็นอีกตัวหนึ่งเห็นอีกตัวหนึ่งเห็นตัวหนึ่ง ปาบ
โหดร้าย คือ spam wizard จะสวยกว่า กับ sniper แล้วตอนนี้ยังมองวิธีแบบชนะ ดี ดี ที แบบเต็มที่ไม่ได้อะ สิ่งที่น่าจะเห็นนะนะ ภาพที่น่าจะใช่นะ คือด่านประมาณแบบ เก้าสิบห้า กับ เก้าสิบเก้า มีสองด่านเนี้ย เราจะเจอ ดี ดี ที ที่แบบว่าวิ่งตื้อตุบจบปล่อยออกไปเลย
โหทางโคตรแย่เลยเขาแทบวาง sniper ไม่ได้เลย คือจุดที่วางได้มันก็แบบ
ก็ไปวางไปวางไปวางอันข้างล่างอ่ะ ข้างล่างที่ทุกคนวางได้อ่ะ ตรงนั้นก็ระวาง sniper นะ
อ๋อ เออเออดีกว่าเยอะเลย
อืม
เล็งก่อน ก็ต้องทางนี้
เอาเลย โอเค
ขอวางด้วย
คราวก่อนด่านนี้นี่เราไม่ถึงด่านร้อยกันนี่ใช่ไหม รู้สึกว่าเป็นด่านที่เราเล่นด่านแรกกันแรกสุดกันเลยใช่ไหม ที่เล่นด้วยกัน
จำไม่ได้เลยอ่ะ
ไม่รู้ว่าจำไม่ได้แล้วว่ะ
จำไม่ได้จะจำได้อยู่เลย ผมเล่นสไป
จำ
ความ
ควินซี่
ไม่ได้
จำสั้นเหรอตัว
ทุกคนเล่นควินซี่กัน
ทุกวันนี้เรื่องตัวเองจำไม่ได้เลย
ผม
อ่า เนี่ย ตัวเนี้ยน่ากินที่สุดเลยปะทู มันเสริมเหล็ก
ไม่ทัน
อืม
กินไปแล้วเมื่อกี้
นี่ขนาดแค่ บี เอฟ บี เสริมเหล็ก มันยังไปได้ขนาดนั้นเลยเหรอ สงสัยต้องใช้พลังจูเลนเจอร์จริงๆนะเนี่ย ไม่รู้จะลงทุนกับอะไรอ่ะ
คริปโต
โต โตคาเรนซี่
คริปโตไนท์
ไอ้ควินซี่แบบโปร
กินดีไหมนะกินสักตัวดีกว่า
มันไม่เสริมเหล็กไม่ต้องกลัวมัน เนี่ยจะเก้าสิบแล้ว เดี๋ยวเราก็จะรู้แล้วว่า ดี ดี ที อ่ะเราหยุดมันได้มากขนาดไหน แต่ยังดีมี sniper สายหยุดอยู่ ถ้า spam sniper สายหยุดก็ช่วยได้
ตัวนี้กินไม่ได้
ยังไม่ได้สิ
ต้องรอมัน
ตัวใหญ่ขนาดนี้
ต้องเป็น tier ห้าแล้ว tier ห้า up ไม่ได้ด้วย
ถ้ามันไม่ใช่เสริมเหล็กอะไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ จริง ซื้อไม่ได้หรอก ช่วยวาง snipe
สำเร็จ นี่
แอบ spam sniper นิดนึงแล้วกันนะ
แน่แต่พยายามช่วยสแปมสไน
เอาไม่แอบสแปมแล้ว
ไม่แอบ
กูขายควินซี่ทิ้งยังได้อยู่เลยนะ
ไม่เอง
ขายเท่าไหร่สามร้อยขายไปเพื่อ
กดไปลูก
ไม่ต้องไปกลัวมัน เก็บไว้ใช้ด่านเก้าสิบ <laughs> ไม่ต้องกลัวจริงเหรอ มันโดนเผาตายหมด
ไม่ต้องกลัวเหรอ
คือ คนที่เล่นมานานเขาจะไม่มีความลนหรอกนะ เขาบอก
เหรอ
ใช่
กูก็ไม่ลน
คุณไม่หมดเหรอ
ไม่ใช่กูเล่นนานนะเพราะกูไม่รู้ กูลุ้น กูปล่อยให้มันเป็นตามเวรตามกรรมอะ
โอเค
จะมาก็มา
หลุดก็หลุดชนะก็ชนะ
อืม
อืม
จริงๆเราชนะแล้วแหละ แต่เราอยากได้ทีม Star Monkey ไง <coughs> ด่านต่อไปนี่แหละ
ฮึบ
เนี่ยปลาทูกินมันเลย เออ กินอีก
กิน กินอีก
เออ
กินอีกดีวะเออ
กินอีก
ไม่มีมีสองตัว
มาแล้วด่านนี้นั่นแหละ ผมลดความเร็วลงของด่านลงหน่อยแล้วกัน ผมอยากรู้ว่า ดี ดี ที มันจะไปได้สักเท่าไหร่ เฮ้ย มันติดสตัน อืมอืมร้อน ร้อน โอเค ดี ดี ที ด่านนี้ไม่มีปัญหาจำนวนยังไม่เยอะ
โอเค
ไปลุ้นเก้าห้า ไปลุ้น เก้าห้า เก้าห้า มันจะมีความแสบตรงตอนสตาร์ทมันเอาม่วงมาเต็มเลย
อืม
ถามจริงจำได้ใช่ไหมว่าด่านไหนมันเอาอะไรมาบ้าง
ไม่
จำไม่ได้
หรอ
สบายใจด้วยสบายใจด้วย
<laughs> ต้องจำได้วยเหรอ
ต้องจำสิ มันช่วยให้เรารู้ว่าต้องการป้องกันอะไรได้ อย่างเช่นด่านเก้าสิบ
แต่แบบประมาณ
ดี ดี ที มาใช่ไหม
ด่าน
เก้าสามก็จะมาใหม่
ด่าน
เก้าห้า ก็จะมา
อะไรวะ ประมาณแบบด่านสิบหกจะเริ่มมีพรางตัวอะไรประมาณเนี้ย
เถอะพังตัวมา ยี่สิบ กว่าๆ ไม่ต้องกลัว
อะไรประมาณเนี้ยจำไม่ค่อยได้
ไม่จำสักด่าน
ได้ เนี่ย ต้องจำสิ ช่วยได้เยอะนะ แต่ด่านต่อไปอ่ะดี
จริงเหรอจำ
ดี ที จะกลับมาใหม่ด้วยจำนวนเพิ่มขึ้นอีกนิดนึง
<coughs>
ไฟเผา ไฟเผา
จะไม่มีเผาแล้วจ้า
ผมว่านะ ผมว่านะ
ไม่มีเผาแล้วจ้า
โอเค ด่านที่เราจะลำบากคือ เก้าสิบเจ็ด แน่ๆเลย แต่ เก้าสิบเจ็ด มี sniper อยู่ น่าจะได้ น่าจะได้ เก้าสิบแปด ก็อันตราย แต่ด่านนี้ ดี ดี ที อันตราย เดี๋ยวจะกด skill รอมันโผล่มาก่อน ไปเลยฟินิก น้อยชะมัดเลย ไม่น่าลนเลย ง่าย แต่กองพวกนี้ ผมว่าด่านนี้ที่จะเป็นปัญหาให้กับเราอ่ะคือเซรามิก ไม่ใช่ตัวอื่นหรอก คือเซรามิก เพราะฉะนั้น เก้าสิบแปด คือด่านที่มันจะฆ่าเราได้ครับ ระวังกันไว้ให้ดีนะทุกคน
ทำไมตังขึ้นกันเร็วจังกูตังขึ้นช้าช้า
ไม่ได้ใช้มากกว่ามั้ง
ช้าเหมือนกันอะ
เท่ากัน
อืม
ผมอยากเก็บ skill ไว้ใช้ เก้าสิบแปด ไอ้ เก้าสิบห้า อยากใช้กระดานเนี้ย โอเค
ใช้ให้ก่อน
ถ้าเหลือแค่นี้สบาย sniper มา
อืม
เฮ้ย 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 ฟินิก ฟินิกจัง ไม่นะ ไอ หยุดมันไว้
โอ้ย
ไอหยุดมัน หยุดมัน เผา โอ้โห ต้องไปเก็บใช้ฟินิกในด่านนี้เนี่ยนะ คนจริงเขาไม่ลนกันหรอก
ผมบอกแล้วของกูอะ
บินว่อนสี่ตัวเลยนะ
พวกกูไม่รู้
แล้วเนี่ยแล้วพอ ดี ดี ที มานะ ตอนแรกจะเก็บ skill ไว้อะ แต่ถ้าไม่ใช้เมื่อกี้ก็ bye bye ไปละ
ไปเลยอ่ะเออ
เจอนี่ซะเถอะ ธนูแค่นั้นเหรอแป๊บเดียวแค่นั้นเอ้ยเดี๋ยวแป๊บเดียวจะใช้ Phoenix ได้ละอีกไม่นาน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 มันมาแล้ว ประตู Phoenix เลย แค่นั้นมันไม่พอหรอกมันต้องมากกว่านั้น ต้องมากกว่านั้น ดีทีโอ้สบาย
ไปด้วยเอามามาอีกปะ
ถ้าดูจากการประเมินด่านเมื่อกี้นะด่านเก้าสิบสี่นะ ผมบอกได้เลยเก้าสิบแปดเราแพ้ล้านเปอร์เซ็นต์
<laughs>
อาจจะเก้าสิบเจ็ดด้วยซ้ำ
จะแตกแน่นอน
เอ๊ะแต่เก้าสิบหกอะถือว่าเป็นรุ่นน้องของด่านเก้าสิบแปดถ้าเราแพ้ด่านนี้นะ
อืม
เก้าสิบแปดไม่ต้องพูดถึงอ้าวเกมค้างใครจะหลุด ถ้าด่านนี้เราเราเราแพ้ด่านเก้าสิบสี่ที่ผมไม่เร่งความเร็วนะเพราะว่าอยากจะกด skill ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้แล้วอ่ะมันเริ่มแล้วอ่ะประตูกินกินมันได้ไหมเรือ
กินกินกินเลยเหรอ
กินเลย
กินหนึ่งกินสองหมดแล้ว
ไปเลย Phoenix ช่วยชาติ กินลำไยช่วยชาติโอเค แคมเปญอย่างเก่าเลยเนาะ
มันเป็นอะไรอ่ะไม่เห็นรู้จักเลย
แคมเปญที่จาพนมเขา
เหมือนไทย
ทำอยู่อ่ะ กินลำไยช่วยชาติคือกินลำไยมันช่วยชาติยังไง
ล้นตลาดไง
หรอเรื่องจริง
ไม่รู้
อ่ะถ้าอย่างนั้นมันก็เออมันก็น่าจะมีเหตุผลเดียวคือลดตลาดราคาตก
เกิดไม่ทัน
ต้องเลยต้องกินมันปะ
ใช่ ช่วยกันกินไง
เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ย โอเค โอเคเก้าหกเราชนะรุ่นน้องเก้าแปดเรายังชนะเลยเห็นนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จริงเหรอน่าจริงเหรอ โอน
รุ่นน้องเก้าหกยังแพ้เก้าแปดไม่ต้องพูดถึง
เรียบร้อย
ถ้าใช้ skill ว่ารอดไปแล้ว
อืมหวงหวง skill
ก็ ถ้าด่านนี้ยังไม่ไหวเก้าแปดไม่ต้องพูดถึง เกิด เล่นด่านนี้ทีไรไม่ชนะทีเลยนะ เออ
ทางที่เราก็อีกนิดนึงอะ
อืมประมาณนี้แหละโดนเซรามิกจัดการ เราไม่มีตัวที่ทำลายเซรามิกได้ดีพอ sniper ก็ ไม่ work เพราะว่ามันให้ tier ต่ำสุดท้ายแล้วอ่ะมันเราไม่ได้เพราะเงินเงินมันน้อยอะเนาะ
ไม่มีตังค์
ถ้ามี banana farm มาบ้างอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะให้ทุกคนป้องกันให้ช่วงต้นเกมเดี๋ยวท้ายเกมเดี๋ยวผมมาป้องกันให้ จบ ง่ายๆเนาะ น่าเสียดายจริงๆเลย อยากลองลุยบอสไหมล่ะ
พอดี
ได้นะ
ใจเย็น เดี๋ยวเราลองศึกษากันก่อนแล้วกันนะ โอเคครับ ประมาณนี้ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมที่จะกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ ถึงแม้ว่าจะไปไม่ได้ถึงด่านร้อย แต่ก็ไม่เป็นไร พวกเรารับกันได้ครับ ใช่ไหมเนาะต้องรับกันได้อยู่แล้วแหละ เพราะมันทำอะไรไม่ได้แล้วครับ
ทำอะไรได้เออ
มันจบไปแล้ว
รับไม่ได
<laughs> ทำได้แค่
้
อะไรได้หรอ
ยอมรับมันเท่านั้นเองครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวไปกันแล้วดีกว่า ตัวผมปะทูแล้วก็ไอซ์ก็คงจะต้องขอลาทุกคนไว้นะเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม
สวัส
สวัสดีครับ